เป็นยังไงพี่น้อง น้ำท่วมบ่ บ้านเจ้าคือบ้านข่อยบ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออบ้านเจ้าคือบ้านข่อยบ่บ้านข่อยน้ำท่วมบ้านเจ้าท่วมคือบ้านข่อยบ่นี่ เบิ่งเงาพี่น้อง มาเด้อผู้ใดสิมาซอยเอาเรือมาซอยเด้อ เออ
แต่ก่อนเกณฑ์แล้วนะโอ้ย
<laughs> ผู้ใดสิเอาเรือมาซอยก็มาฟ้าวมาเด้อ
ถ้าถ้าเอาคลิปเกณฑ์ดักนะเสียนะ
เออ
เกณฑ์โดนน้ำมานะ
โอ้ยโจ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  แท็กซี่ละกว่าสิได้แต่ละคลิปนะ มันโมเมนต์ธรรมดา อุ้ยกว่าสิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย ลำบากขนาด กว่าสิได้ภาพดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
โอ้
โอ
ย้
ย
แบบทุรักทุเรนะคะ
เออ
จ้า ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ปาด น้ำกำลังโฮมเลย
จ้า
ระวังเด้อเจ้า
เด้ไหนละลุงนึงนี่
<laughs> นี่ครับ
ทานละบ่จ้า ทานละบ่
บอยังยังยัง
ยัง
มันผ่านหรือยัง
ของหนูทานจะตื่น
โอ้อันนี้ยังเลย ผ่านแต่ดาว
ใช่แม่ความมาแล้วก็จะได้
ได้หลายเติบบ่ครับยกมันกันน่ะ โอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะ เออพอได้อยู่ได้กิน พ่อบ่ได้ซื้อ พ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกฝนตกแห้ง ตกเมื่อคืนฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะพี่ลึกคัก ตกแต่เมื่อวานนี่เนาะ เออตกแต่แรงวานนี่เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ พี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ้าบันโพนคนมุกดาหารทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ทาง YouTube YouTube เออเป็นตะมวนเนาะเฮาเนาะ
คือเราไปรถใช้หน้ารถรถ
ขาดขาด
รถพด
ใจหน่อยทิ้ง
เออไปช่วยบ่ ยิงหมดทันนี้
โอ้ยขาดหน่อยทิ้งเลย
ได้หิ้งเบิดแล้วแล้วจะแจก
เออมีหน่อยทิ้งแม่นเนาะ เผาปลากินอย่างนี้สุดยอดได้นี่
รถหนารถผมเบิดหลายอ่ะ
โอ้หมดหลายแล้วฮู้โอ้หน้ารถพุ่นเนาะ
เออเจ็บ นั่นแหละกำไรมันเลย
<laughs> เออเอาเอามวนเอามวน เออ เอามวนเอามวน
ไปหน้ารถ
เดี๋ยวแบงมาอยู่บ่ ไปเอาเหล้ามาจะส่งขวดรถไป
โอ้มันไปแหงเขาไปจะไปไปเอาเหล้าให้ไป
เอาเหล้ามาส่งขวด บอกบอกมาเยอะเลย ว่าเอาเหล้ามาส่งขวดซะรถไปไปรถเลยไป
ที่นี้นะนะจัง
แล้วมาคบกันอยู่พี่เล่าเนี่ย
เอายากดอกไปเอาสักอะไรดอกลงซื้อไผ่
แล้วมันบอกไปเอาหมูเอาเหล้ามาขวดซะรถไปเลยนะ
ซื้อรักบ่ยี่ห้อบ่โอ้ บ่ยาก
บ่ยากได้ไปเอานะติ
บ่ยากคือร้านน่ะไปเอาได้ตลอด
เออแต่ว่าสำสำคัญมันซื้อนี่
น้ำซื้อนี่ละ
เออซื้อไผกันแน่
ยืนยันได้ซื้อ
ชื่อยืนยันนี่
เข้าไปเขายังไม่เที่ยงเข้ามาแล้วครับผม
ไปซื้อมาก็ได้นะ ขออะไรซื้อ
ขอรายซื้อแค่นั้น
ระดับหัวหน้ากับรองนะ
แมน
พวกอนุมัติกับหัวหน้ากับรอง
กูไปเอาเดี๋ยวมึงหัวหน้าไปเอาได้ตลอด
แมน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 
ถ้าหัวหน้ากับรองบ่อนุมัติกันเขาก็บ่อยากให้ปานใดเด้ หัวหน้ากับรองอนุมัตินี่เขาให้โลด
สำคัญ สำคัญซื้อนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ไผก็บ่อยากให้ซื้อนั่นแหละเดี๋ยวนี้
ไปซื้อมาคนหนึ่งได้เรา
เออ
เครดิตไว้ให้มือหนึ่ง
เออ
เครดิตมือนี้ไอ้พุ่นเอาเผาเป็นลบเลย ต่อเครดิตมาไหนด้วยกับพุ่น
โตแล้วไม่จ่าย
ลบเครดิต ไปพบว่าได้
เอามัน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  โอ้ยเนาะ เขาที่เนาะหากระดำบางยานี่เนาะ เขากำลังสิฟื้นโต เขากำลังงาม มาลงก็ลงแห้งโพด มันสิรถมันแรงมันสิวิตอยู่บ่บ่วิตแล้วน้ำโฮมปัน สะดุ้งก็เอาใหญ่ๆนะ เออนักคือว่านั่นแหละ เออ เห็นน้องอยู่เฮือนนะห้วย อืม ดึกแต่ละบาทนี่โอ้ยเพิ่นว่า อืม ดึกแล้วมื้อนี้มาแต่มาแต่ตีหนึ่งพุ่นมื้อคืนนี่อยู่ห้องคำเรียนพุ่น จัก บ่ทันได้เห็นออกมาห้องคำเรียนแต่ตีหนึ่งพุ่นมื้อคืนนี่ <laughs> แห้งปวดกว่า อยู่ห้องคำเรียนแต่เก่ามันหักพอได้กินอยู่ไปแต่เก่า ถ้าฝนตกเนี่ยนอนบ่หลับแหล้วน้องอยู่เฮือน แต่ได้ยินฝนตกแล้วแหละแน่นอนบ่หลับเฮ็ด เออ สะดุ้งนี่เตรียมตลอด ถึกตัวใหญ่ๆให้จักบาทนึกว่าเนาะ <laughs> ไปไทยจักสองสามแม่นี่ดิน ปลาเข้าไทยถึกงำ จักบาท โอ้ตัวนั้นถึกอยู่ตัวนั้นน่ะ ด่างน่ะถึกอยู่พื้นน่ะ เออ อืม <laughs> เนาะแห้งบ่ไหวเลยเนาะ เออ
ไหม
นี่
ไปอันนั้นบ่ ฮะ
เกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนได้จักคลิปแล้ว
โอ้ได้หลายอยู่เด้
เออ
ในบันทองค่าเป็นครับอยู่ โอ้เคยบ่เป็น นี่คนกดเป็นหมูขาไปแล้วแต่คนแกกดตกก้ม ไปเอาเบิ่งกันว่าทางใดมัน
อย่ามันหย่อนแสงมัน
จ้า บ่เตะ โอ้จักก็บ่เบิ่งเขาเฮ็ดเป็นหัวจะ
อืมพี่น้อง คืนเดียวพี่น้องน้ำท่วมซ้ำนี่ นี่คืนเดียว
คืนเดียว
เออคืนเดียว ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ้าบันโพนคนมุกดาหารพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าจะกดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่ครับตอนนี้กำลังเก็บเหรียญพี่น้อง เก็บเหรียญเดือนที่สองครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ พอๆกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวร่ำรวยสุขุสก้นยาเจ็บยาจนพี่น้อง คลิปหน้าพอๆกัน บ้านข่อยน้ำท่วมบ้านเจ้าคือบ้านข่อยบ่พี่น้องคลิปนี้ไปซะก่อนพอๆกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ